สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอน ประชุมโคลงโลกนิติ ปางน้อยสำเนียกรู้เรียนคุณ ครั้นใหญ่ย่อมหาทุนทรัพย์ไว้ เมื่อกลางแก่แสวงบุญธรรมชอบ ยามง่อมทำใดได้แต่ล้วนอนิจจัง